อันนี้นะครับ แมงป่องบ้านนะครับ ดูสีนะครับ ซึ่งมันจะต่างกับแมงป่องช้างมากเลย แมงป่องช้างจะดำอันนี้จะออกน้ำตาลนะครับ เขาว่าหางยิ่งใหญ่ยิ่งพิษแรงนะครับ พิษเยอะ
เหรอ
อาศัยอยู่ตามเปลือกไม้นะครับ แล้วก็กองไม้เก่าๆเสื้อผ้าเก่าๆอะไรนะครับ ต่างกับแมงป่องช้าง แมงป่องช้างจะอยู่ตามพื้นดิน แล้วก็อยู่ตามใต้ซอก อะไรประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบมาแล้วนะครับคือแมงป่องบ้าน เดี๋ยวเราจะดูที่ว่า ระหว่างแมงป่องบ้านกับแมงป่องช้าง พิษอันไหนจะร้ายแรงกว่ากันครับ เรามาลองกันเลยดีกว่าครับผมอยากรู้ว่าพิษแมงป่องบ้านจะเป็นยังไง อ้าวจับเลยครับ เป่ากระทาหรอ หายไปไหนวะ
เป่าคาถาก่อนดิ
ฟึ่งเดี๋ยว ขอบอกนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับ
เป็นความสามารถ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับเฉพาะความบุคคลครับ
จริงๆแล้วคงไม่มีใครเลียนแบบหรอก
เพราะว่า
มันบ้าเกินไป
เอาเหรอ
<laughs> เอา
หายไปไหนวะไม่ได้มันไม่ได้หางเลย ต่อยดิ ไม่ต่อยอ่ะ
ห่างไม่มีแรงนะ เอาละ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 
ตัวพิษกูเข้าไว้ ต่อยแล้ว นั่นแหละ แค่นี้
ยังไม่จิ้มผิดกับจับจิ้มเลย
จิ้มแล้วเนี่ย จิ้มแล้วเนี่ยปล่อยพิษแล้ว
จิ้มไปแล้วตอนนั้น จิ้มไปแล้วเมื่อกี้
จิ้มแล้วเนี่ย
ผิดเอาแนวมา
มันเนี่ยมันปล่อยพิษเขาเรื่อยๆเนี่ยคือมันต่อยของมันเต็มที่ของมันเลยตอนเนี้ย มันก็ตึ๊บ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 ความเจ็บ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ไม่สู้ต่อไม่ได้
นะ อ่ะช่างไก่แค่นี้พอแล้วนะ
ฮะ
พอยังพอนะ
พอเดี๋ยวมันจะตาย
อ๋อไม่ได้กลัวตัวเองตาย
ไม่กลัวมันตายนะมันปล่อยพิษมันหมดแล้วมันก็จะอะไรไปคุ้มครองตัวมันล่ะ
อ๋อ อ่า
ทีแรกนะครับมันต่อยปุ๊บ ผมต่อยปุ๊บแล้วมันก็จะถอดเหล็ก ตูดมันออกเลยมันก็ปวดจี๊ด จี๊ดแล้วก็ตึ๊บแล้วก็หายพักมันก็ขึ้นจากแหล พอขึ้นจักแร้เนี่ยมันก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ แล้วพอทีสอง พอมันต่อยแล้วมันคาเหล็กไว้เลยตูดมันคาไว้พิษก็ลงผมรู้สึกได้เลยพิษมันวิ่งอ่ะตึ๊บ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 แต่ไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรก ตึ๊บตึ๊บตึ๊บหรือพิษมันจะหมดไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บแล้วก็หายก็ไม่มีอะไร เนี่ยก็แค่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับความปวดมันเหมือนกับ พอๆกับผึ้งอะตอนเนี้ยตึ๊บตึ๊บปวด นิดนิดนิดแค่นั้นเอง แต่ว่าสู้ต่อไม่ได้ครับต่อรุนแรงกว่าจริงๆนะครับ ผมเปรียบเทียบได้เลยเพราะว่าพิษมันจริงๆแล้วอ่ะ มันความรุนแรงมันน้อยฝ่าแมงป่องช้าง แล้วก็น้อยฝ่าต่อครับ มันแค่ปวดตึ๊บๆแล้วก็หาย แต่แมงป่องช้างมันโดนวูบปวดตั้งแขนแล้วปวดมากเลยแหละ ปวดมากแล้วก็จนฝ่ามัน หรืออาจจะเป็นเพราะว่าแมงป่องช้างมันทิ่มแล้ว มันปล่อยพิษได้เยอะฝ่า หรืออาจจะมีส่วนแต่ว่าแมงป่องบ้านมันก็ทิ่มที่สองมันก็คาเลยนะครับคาแต่ว่ามันก็ ผมก็ให้มันปล่อยพิษเต็มที่มันก็แค่ตึ๊บตึ๊บรู้สึกว่าพิษมันวิ่งลงไป ในกล้ามเนื้อเราอะ มันก็ปวดตึ๊บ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 แล้วก็หายไป แค่นั้นครับ